อ้าว หมากบวบใหญ่ขนาด สบายดีทุกคน มื้อนี้แนนมาเก็บหมากบวบเนาะ นี่หมากใหญ่ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดงที่เฮาไปทั่งมาเนาะ เดี๋ยวสิเอาจักประมาณจักหมากดีเนาะ ว่าสูงแท้บ่ เดี๋ยวสิเอาถึง เฮ็ดได้หมากใหญ่
โดดขึ้นติ
ข้อยสิเอาหมากสูง ข้อยเตี้ยเด้ เอาจักหมากเลย
สาม
งามทุกคน คนเตี้ยกันเดี๋ยวนี้แหละ นี่ โอ้ย อีกหมากหนึ่ง เย้ เดี๋ยวแล้ว <laughs> ว่าปิ่นแท้ปิ่นว่า หมากบวบดอเนาะ แม่นบ่
หมากบวบ เป็นตลอดปีตลอดชาติ
บวบหอม ดกดกทุกคน นี่ หมากน้อยมันกับมันนี่
เป็นคู่คอว่าซั่นซะ
งาม หมากบวบหอม หอม เอาสามหมากพอเนาะ อ่ะ เฮาก็สิไปเก็บอันผักหอมต่อ นี่ ผักหอมเฮา ใส่นอทางเข้ากัน
มีมุงคักก็ได้ ยันยุงครบ
<laughs> ยันยุงครบ มันอยู่แบบโดดเดี่ยว
พูดชิมเข้า
ขออนุญาตเด้อ <laughs> โอ้ย ตายแล้วบ่ งามงาม ผักหอมก็ได้
ให้เบิ่งแหน่ติผักหอมมา
เขียว
กางมุงไว้อยู่
เอาเข้าเบิ่งข้างในนี่ เขียวเลยนะมัน
ให้เบิ่งแหน่
เขียวงามค่ะขนาด เฮาหดน้ำมันเนาะ มันอ่อนๆ ด่าง เบิ่ง เอาผักหอมนี่ ลบไปเจ้านะ ได้เห็นกับบักดงบักด่าง
งามมาเลย
บักเผ็ดเฮาหมากเขามางาม เอามากินกับเลยเนาะ
เฮ็ดหยัง
พี่น้องเฮ้ย นี่เพิ่นแฮนคือหมากบวบนำ ยายด่าง นี่ มา ตาฮีตาฮีอยู่ ต้องปิดอะไรไว้ก่อน ยันงัวเขา น้ำก็เริ่มบกเบิด เอาสิมาซอยหมากบวบก่อน บ่แม่นเนาะ มาผ่าน ผ่านแล้วจั่งต้ม เอายากบ่
แบบนั้นแหละ สามท่อน
ใหญ่ๆ เลยนี่ นั่นสุกเด้อ
คือนอนคักแท้
ทายน้ำฟดจักหน่อยก่อนเนาะจังเอาหมกบวบลงไปต้ม
จักได้มาสิมาด
น้องเตยไปให้ต้มเบิดวันนี้ทุกคนมันก็ ต้มมันเบิดมากวันนี้ยังแซ่บพอแล้วนะ
แซ่บ
เพื่อมันสิสุกเนาะ มันบ่ฟดซ้ำ อย่าเอาลงแล้วจังอัน ปอ
กิ้งลง
ใหญ่แท้ มันก็เต็มหม้อแล้วเนาะแนวนี้เนาะ ว้าวปิดฝาไว้ ไปก่อนสิหมดแล้วเอาฟืนใส่อีก ทุกคนหมดแดงเฮาที่หามาเนาะได้ถ้วยหนึงเดี๋ยวเฮาสิมา ก้อยเลยเนาะ ระหว่างรอหมกบวบสุก หอมหอมอีหยัง <laughs> หอมหอมหยัง
ผักหอมผักหอมห่อกับผักโบ
หอมอันหอมผักซี่เนาะอันนี้หอมผักซี่แล้วก็ผักบัว มีข้าวคั่วนี่ ก็มีพริกป่น มาลงมือก้อย หิวข้าวแล้วตอนนี้ เทใส่อันกระซ้ำใหญ่เนาะมันจังก้อยสบาย ป้าแม่มันยังไต่อยู่ ปรุงเครื่อง ก้อยแบบแซ่บๆโลด มื้อนี้อยู่นากับน้องเตยสองคน แล้วเฮาก็สิอันแบ่งมื้อบานเนาะกินอยู่บ้านนำ น้ำปลาแดกทุกคนลืมบอกกินนี่ น้ำปลาแดกต้มแล้วเนาะ พอ สุดท้ายใส่ เป็นนัว หอม อ๋อใส่หลายขนาด <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย เผ็ดอยู่บ่เนาะ โอเคพอละสำนีซีมรสชาติก่อน ซีมรสชาติว่าเป็นอะไร พอละ เตยเพิ่น ต้อง เอาไปคั่วเพิ่นบอกเพิ่นบ่กินดิบ เอาหลายบ่
บ่ส่ำนั้นแหละพอละ
เฮาแบ่งมื้อบ้านกินอยู่บ้านนำเนาะแล้วก็แบ่งไว้ให้พ่อนำ จังหน่อยจังไปคั่ว โอ้ผดคักขนาด ได้ที่แล้วได้ที่แล้วตักไปกินกับก้อยไข่มดแดงเฮาเลย
ຊີມเบิ่งแล้วบ่
ซีมพะหยางสุกแล้วนี่ เปื่อยแล้วนะเปื่อยร้านบ่แซ่บ คนละติ๊บ
สบายดีทุกคน
มาเด้อมาเด้ อ
สบายดีเห็นยังเพราะว่าค่อยมาน้ำหลังค่อยก็เลยสบายดี
อ้าว มาหลัง มาเด้อทุกคนเด้อ นี
ต้องค่อยเป็นอันคั่วเนาะ
่ อันนี้แนนกินดิบเลยนะน้องเตยเพิ่นบ่กินดิบเพิ่นคั่วเอา
มันยังท้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นั่งยากว่ะขอนั่ง
กระติบน้อยคือเก่า แซ่บอะไรยังทันได้กินเนาะ <laughs> ไม่กินเดี๋ยวแล้วเนาะ
ยัง
กับผักหอม
แม่ยังไปอยู่เลย
สดๆเลยนะ กลิ่นไก่น้อยจังหอมเนี่ย กินบ่ได้ละ <laughs> ยังหอนอยู่กินบ่ได้
ได้พอดีแซ่บ
ทุกคนมาบวบ หมกบวบหอม
หอม
ต้องเป่าก่อนตัวเนาะ มานี่ออกน้ำกับน้องเตยสองคนได้มานี่
เสียดายแต่ผักกระโดดพันแดนโป่งใบ
เออเนาะกินกับเอาผักกระโดดมาพันเนาะ
มันสุดยอด
แซ่บคักอหลี หอน <laughs> ต้องเป่าก่อน
น้ำมันหยอด
กอดติบข้าวมาไว้อย่าบ่อิ่ม
นางกอทิพเขา
<laughs> ถือว่าเราไปหาทางก็ได้แต่ไข่ใหญ่เนาะถือว่าโชคดีกันนะ บ่อนเราไปทางอ่ะ คนยังบ่ทางเนาะ
คนยังมันค่าปีใหม่
ช่วง ยังฉลองปีใหม่ยังบ่แล้วบ่ช่วงนี้เขาก็เฮ็ดงานแจกงานอีหยังเนี่ยหั้นนะ
คนกินชิ้นวัวชิ้นหมู
มันจะเฮาเลยหากินตามธรรมชาติ
เพราะว่าห้าวเกินไปแล้วเด้ค่ะ
<laughs>
เป็นซื้อกิน
ช่วงนี้ของก็แพงเนี่ยเนาะแพงแพงแพงขึ้นละมื้อ คำใหญ่ๆเบิดหน่วยแล้ว แซ่บเลยมักบวบเนี่ย ทั้งหวานทั้งหอม
เป็นคู่คอคู่ตา
ถ้าปลูกแต่ยามใดเนี่ย
งามเกี่ยวเขาแล้ว
นี่ผักเอาล่ะ ผักซี
ผักหอม
หรือว่าผักหอมนั่นเอง
ผักหอมปลอม
บ้านนาห้องผักหอมปลอม จดกินได้ไหม
มันบ่แซ่บคือเอาคำพาวคุย
เขาเอิ้นอย่างว่าคั่วใส่ไข่เนาะ คั่วใส่ไข่แซ่บ
แกงแซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิด
ส่วนหลายเขาสิมักคั่วใส่ไข่ บ่ฮ้อนบ่ กินกับไข่บ่ฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนนะ
ลืมมาผักสลัดมาเนาะ คือมันก็มีของบ่ได้เอามา กินดิบมันจังแซ่บทุกคนนี่กินสุกมันบ่แซ่บ
มักไผมักมัน
มักไผมักมันมักบ่คือกัน น้ำเต็มถ้วยนึงมันนี่ จังมาแต่ไส
สดรส อันนี้สดกระแซ่บเลยใส่เกลือพร้อมเด้
แม่นบ่บ่สดไข่มดแดงสิได้
มันกินแบบกินได้เลยมักบวบฮะ แซ่บ
มีผักอันผักติ้วก็แซ่บได้กินกับผักติ้ว แต่ยามนี้มันบ่มีแล้วมีแต่มันแก่
น้ำแรงอ่ะบ่ไม่หยัง มันเอ๋ยเราปลูก มันยากคือตกปลูก
มันจะผักปลูกเนาะยามแลงเนาะ ผักธรรมชาติมันตายเบิดแล้วเด้มันตายมันหยัง
มันล่น
ใบมันแก่เนาะ
อุ๊ย
ประมาณเดือน 5เพราะมันป่งเนาะ
ว้ายแต่แล้ว หยอกกล้อง
หยอกทางผู้ชมบ่
หาชวนเพิ่นล่ะบ่เหรอ
ชวนแล้ว ชวนอีกมาเด้อแซ่บแซ่บขนาด
ขายโลแพงคือหยังนี่
โลละแสน
โลละแสน 300 กว่าบาท เกือบ 400
ยิบหนึ่ง ยิบหนึ่งเนี่ยยิบ 10,000 กีบเนาะ นี่ประมาณซ้ำนี้แหละในถ้วยนี้
อาหารชั้นสูงเลยหายาก
อันนี้กาไปหากาอีหยังมันครบกาลึก
ทั้งห้อง ทั้งเอะทั้งเอะ เต้นดอดเต้นดอดอยู่ บัดเอามากินกะแซ่บอะไร
ครบแล้วครบว่าเนาะ
บักด่างได้ดินเดียวเดียว
กินสองคนแซ่บเลย <laughs> อันนี้ก็เบิด
เบิด
อันนี้ยัง
มันบอกว่า เอาไปกินได้อีก
นี่นะ
มดแดงจับ
<laughs> โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบส่ำนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ สาวลาวเชโนเด้อ โอเคข้างหลังเนาะอย่าลืม
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย สวัสดี